ท่านผู้ชมเคยสังเกตกันไหมครับ ว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เรื่องเล่าปลำลามาวันนี้ผมจะมาพูดถึงการพิสูจน์การมีอยู่จริงของกฎแห่งกรรมกัน รวมถึงหลาย ๆ แง่มุมที่ท่านอาจไม่เคยรู้มาก่อน กฎแห่งกรรมมีจริงหรือเปล่า เราจะไม่เถียงกันในประเด็นนี้นะครับ แต่เราจะข้ามไปถึงการพิสูจน์การมีอยู่จริงของมันกันเลย เพราะกฎแห่งกรรมนั้นมีรูปแบบการทำงาน2อย่างที่สำคัญ คือการจ้องจับผิดและการทำโทษผู้ที่กระทำผิด ซึ่งเราสามารถใช้2สิ่งนี้ในการพิสูจน์การมีอยู่จริงของมันได้ เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะ2ขั้นตอนนี้ จะเกิดขึ้นกับความรู้สึกนึกคิดที่ผิด ไม่ใช่การกระทำผิด ดังนั้นถ้าอยากรู้ว่ากฎแห่งกรรมมีจริงหรือเปล่า เราก็สามารถทำได้ด้วยการลองทำความผิด โดยการรู้สึกนึกคิดในสิ่งที่ผิดดู แล้วคอยดูว่ามันจะมีการทำโทษตามมาหรือเปล่า แค่นี้เราก็จะพิสูจน์ได้แล้ว ซึ่งการทำโทษนั้นน่าจะเกิดขึ้นภายใน 24 ชั่วโมง หรือเต็มที่ไม่เกิน 2 วัน ซึ่งถ้ามีการทำโทษ หรือมีความโชคร้าย หรือความวุ่นวายปรากฏขึ้น ก็แสดงว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีจริง อย่างไรก็ตาม กรุณาเข้าใจด้วยว่าการทดลองนี้จะไม่มีใครเดือดร้อนเลย นอกจากผู้ที่กระทำการทดลองเท่านั้น ที่จะถูกลงโทษ ซึ่งถือว่าเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับคุณค่าที่ได้จากการสัมผัสกับกฎแห่งกรรมด้วยตัวเอง และจะถือว่าเล็กน้อยลงไปอีก ถ้าคุณได้รู้ว่าคนเรากระทำผิดกฎและถูกลงโทษกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่รู้ตัวกันเท่านั้นเอง ว่าที่เราดวงซวย เป็นเพราะเราไปทำผิดกฎแห่งกรรมมา และเหนือสิ่งอื่นใด ความรู้นี้จะทำให้คุณพยายามไม่ก่อความผิดอีกต่อไป และนั่นก็คือการลดวิบากกรรมออกไปจากชีวิตทำให้ชีวิตมีความสงบสุขมากขึ้น แต่ก่อนที่จะได้รู้ว่าความรู้สึกนึกคิดที่เป็นการผิดกฎนั้นคือความรู้สึกนึกคิดอะไร ผมต้องขออธิบายถึงความเป็นมาแบบคร่าวๆของกฎแห่งกรรม เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นความมุ่งหมายที่แท้จริงของการจ้องจับผิด และการทำโทษของกฎแห่งกรรมเสียก่อน เราชาวพุทธคงพอได้รู้กันมาบ้าง ว่ากรรมคือแหล่งกำเนิดสำคัญของความทุกข์ และเราก็โทษโน่นนี่นั่นไปเรื่อย ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกกฎแห่งกรรมทำโทษ เราโทษการกระทำของเราก็แล้ว โทษความคิดของเราก็แล้ว โทษแม้กระทั่งความเป็นมนุษย์ที่มีความปรารถนาต่างๆ นานาก็แล้ว หรือโทษแม้กระทั่งอดีตชาติของตัวเอง ทั้งๆที่ไม่มีใครจำอดีตชาติได้เลยว่าเราไปทำอะไรผิดมา ซึ่งเอาเข้าจริงนะ มันก็เหมือนกับเกาไม่ถูกที่คันซะมากกว่า แถมยังทำให้รู้สึกผิด โดยไม่ให้ไอเดียเลยว่าจะปรับปรุงตัวเองอย่างไรให้ดีขึ้น ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าใจกฎมันก็ต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่กฎสนใจที่สุดคือความสามัคคี และกฎจะพยายามสร้างความสามัคคีจากทุกคน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวก็ตาม เพราะสาเหตุของการเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวมันโยงใยกันไปหมด ดังนั้นทุกคนจะถูกมองเหมือนกัน และมีคุณค่าเหมือนกันหมด เช่นการที่คนคนหนึ่งกลายเป็นคนเลวขึ้นมา ในอีกมุมมองหนึ่งเขาก็คือบทเรียนให้กับใครอีกหลายคนทั้งทางตรงและทางอ้อม ดังนั้นขอให้เปิดใจให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะในที่สุดเราจะต้องกลับคืนสู่ความสามัคคีให้ได้ทุกคน โดยกฎต้องการให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการมีจิตสามัคคีร่วมกัน และมีความเข้าใจร่วมกันถึงปัญหาต่างๆนานาที่ทำให้เกิดความแตกแยกและการล้มเหลวของสังคม ดังนั้นก่อนหน้านี้ ประวัติศาสตร์จึงเต็มไปด้วยเรื่องราวดราม่าโศกนาฏกรรมมากมายหลายแง่มุม เพื่อให้เราได้มีอะไรไว้อ้างอิง เพื่อใช้เป็นบทเรียนและเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ แต่ทั้งหมดนี้ท่านได้สังเกตกันบ้างหรือเปล่า ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว เรามีเทคโนโลยีที่พร้อมจะทำให้เราทุกคนอยู่กันได้อย่างสันติสุข โดยไม่จำเป็นต้องมีดราม่าและมีความทุกข์ยากกันอีกต่อไป ซึ่งมันติดอยู่ที่การพัฒนาทางจิตสำนึกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นเองพูดอีกอย่างก็คือเราเรียนรู้กันมามากพอแล้ว และมันถึงเวลาสักทีที่เราจะสรุปทุกปัญหาและจบมันด้วยการย่างก้าวเพียงอีกก้าวเดียวของทุกคน ความจริงอย่างหนึ่งก็คือ เราทั้งหลายทั้งปวง กำลังถูกบังคับอย่างลับๆให้เรียนรู้เพื่อที่จะอยู่กันอย่างสามัคคี โดยบังคับให้เผชิญกับการต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ จะเสียใจหรือไม่เสียใจ จะพอใจหรือไม่พอใจ จะเกลียดหรือไม่เกลียด จะเห็นใจหรือจะสะใจ ซึ่งถ้ามองให้ดี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทางเลือกทั้งนั้น ซึ่งสิ่งที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเลือกของคนเราก็คือความเข้าใจในชีวิต หรือทัศนคติของแต่ละคนนั่นเอง ซึ่งขอให้ระลึกไว้เลยว่า เราสามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติเหล่านั้นได้ และสิ่งที่จะคอยเอาใจช่วยเราทุกคนให้มีทัศนคติในทางที่ถูก ก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเอง เพราะกฎแห่งกรรมมองว่าทัศนคติที่ผิดคือหัวใจสำคัญของการกระทำผิด ดังนั้นจงอย่าได้มองว่ากฎแห่งกรรมนั้นโหดร้ายเลย ไอ้ที่โหดร้ายใส่กันส่วนใหญ่เกิดจากการจองเวรกันเสียมากกว่า อย่างไรก็ตาม คนที่รู้มากก็มีสิทธิ์ที่จะปรับเปลี่ยนได้มาก แต่สิ่งที่คนเราต้องรีบปรับเปลี่ยนให้เร็วที่สุดเป็นอันดับแรกก็คือ การเลือกที่จะเกลียดหรือไม่เกลียด ซึ่งเราจะต้องพยายามปรับให้มันเป็นไม่เกลียดให้ได้ เพื่อชีวิตที่จะได้ไม่ต้องมาเผชิญกับวิบากกรรมโดยไม่จำเป็น ใช่แล้วครับ ความเกลียดชังรังเกียจนี่แหละครับ คือความรู้สึกนึกคิดที่จะทำให้ถูกลงโทษ แล้วมันก็เกิดขึ้นง่ายมากเลยด้วย ถ้าเราไม่ระวังกัน เช่นจากการดูละครน้ำเน่า จากการดูละครคุณธรรม จากการดูข่าวการเมืองที่มีการสาดสีตีไข่ใส่กัน จากการซุบซิบนินทาก็ใช่ ดังนั้นต้องระวังให้มากที่จะไม่หลงไปมีอารมณ์ร่วมกับกิจกรรมเหล่านี้ นี่ตกลงผมเฉลยไปแล้วนะ ว่าการคิดและความรู้สึกอะไรที่จะทำให้ถูกลงโทษจากกฎแห่งกรรม อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าคนเราจะประสบกับการถูกทำโทษในรูปแบบต่างๆ มาตลอดก็จริง แต่มันก็มีวิบากกรรมส่วนหนึ่งที่ถูกกำหนดขึ้น เพื่อจุดประสงค์ให้เกิดการเรียนรู้และการเติบโตทางจิตวิญญาณเช่นกัน เช่น ความตายในวัยเยาว์ ความพิการตั้งแต่เกิด ซึ่งบ่อยครั้งที่คนเหล่านี้คือความจงใจของระบบในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับคนเรา ดังนั้นเราจึงไม่ควรมองและตัดสินว่าคนเหล่านี้คือผลพวงที่มาจากการถูกลงโทษจากความผิดในชาติปางก่อนหรืออะไรทำนองนั้นเด็ดขาด เพราะการคิดเช่นนี้อาจนำท่านไปสู่ความคิดอคติที่อาจนำไปสู่ความรู้สึกชิงชังรังเกียจซึ่งมันก็คือการทำผิดกฎที่มีผู้กระทำมากมายในเมืองไทยและมันก็ทำให้คนไทยต้องเจอการทำโทษแบบซ้ำซากอย่างไม่ควรเลยขอสรุปในเบื้องต้นก่อนนะครับว่าความรู้สึกนึกคิดที่เป็นการกระทำผิดกฎแห่งกรรมนั้นก็คือความรู้สึกชิงชังรังเกียจหรือความเกลียดชังกันดังนั้นถ้าอยากรู้ว่ากฎแห่งกรรมมีจริงหรือไม่ก็สามารถทำได้โดยการลองปล่อยให้ตัวเองได้มีความรู้สึกชิงชังรังเกียจดูแล้วรอดูการทำโทษซึ่งไม่น่าจะเกิน2วันอย่างไรก็ตามกฎแห่งกรรมจะไม่ก้าวก่ายบทเรียนธรรมชาติที่เป็นผลที่ตามมาจากการกระทำเช่นคุณไปเตะหมาและหมาก็จะกลับมากัดคุณซึ่งกฎแห่งกรรมจะไม่มีส่วนตรงนี้พูดง่ายๆก็คือกฎแห่งกรรมจะไม่ทำตัวเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมที่จะคอยตัดสินและลงโทษเพื่อให้สังคมสงบสุขเพราะถ้าทำจริงป่านนี้สังคมคงสงบสุขเพราะความกลัวไปนานแล้วแต่จุดประสงค์มันไม่ใช่แบบนี้เพราะกฎแห่งกรรมต้องการให้คนเราสามัคคีกันด้วยความเข้าใจและเกิดเป็นความสงบสุขด้วยความเข้าใจและนั่นคือเหตุผลที่กฎแห่งกรรมทำงานอยู่เงียบๆเป็นเบื้องหลังมาตลอดสุดท้ายนี้มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ก็คืออะไรที่ขึ้นชื่อว่ากฎมันก็คือสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจากการมีปัญหาในอดีตกฎแห่งกรรมก็เช่นกันมันถูกสร้างขึ้นมาก็เพราะจักรวาลยังไม่ได้มีความสามัคคีที่สมบูรณ์แบบและยังคงมีความเสี่ยงต่อการเกิดความวุ่นวายเช่นสงครามดังนั้นจึงต้องมีโลกที่เปรียบเสมือนโรงเรียนเอาไว้รองรับจิตวิญญาณที่ตกลงมาบนโลกเพื่อเรียนรู้หาหนทางของความสามัคคีซึ่งมีกฎแห่งกรรมเป็นเสมือนพี่เลี้ยงไว้คอยชี้แนะอย่างเงียบๆไม่ใช่ผู้คุมกฎที่หวังจะทำให้สังคมสงบสุขโดยการตั้งหน้าตั้งตาลงโทษแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมหวังว่าการได้รู้ว่ากฎมีอยู่จริงจะทำให้คุณอยากรู้มากขึ้นเช่นเดียวกับที่ผมเคยเจอมาซึ่งมันทำให้ผมเหมือนตื่นขึ้นจากหลับและตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่มันพอจะเกี่ยวโยงกับชีวิตและพอที่จะแก้ปัญหาชีวิตณปัจจุบันได้วันนี้เราจะทำกันแค่หลีกเลี่ยงวิบากกรรมส่วนตัวกันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ มันก็แค่ตั้งใจบำเพ็ญการไม่เกลียดไม่ชิงชังกันมันคงเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับเริ่มจากงูปลาปลาก็ได้คือตั้งใจไม่ให้เกิดความเกลียดชังโดยจะหลับตาจะหันไปดูหนังฟังเพลงก็ได้ดูอย่างพวกคนรวยๆก็ได้ครับคนพวกนี้เขาสนใจแต่ทำมาหากินทำงานทำงานทำงานเสร็จงานก็สนใจแต่สนุกเล่นกินเที่ยวเขาไม่เคยได้สนใจที่จะพูดวิจารณ์หรือมองถึงชีวิตคนอื่นเลยด้วยซ้ำไม่เคยสนใจการเมืองเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้แต่มีชีวิตที่สงบสุขแถมมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองอีกด้วยพูดง่ายๆก็คือที่ใดมีความเกลียดชังมากที่นั่นก็จะมีปัญหามากแต่ที่ใดที่มีความเกลียดชังน้อยนอกจากปัญหาจะมีน้อยแล้วมันก็จะส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย แล้วโลกที่เราอยู่นี่ล่ะเราเคยมองกันหรือเปล่าว่ามันวุ่นวายเพราะอะไรลองเอาสิ่งนี้ไปดูนะครับ การเลือกที่รักมักที่ชัง การเลือกที่รักมักที่ชังนี่แหละฮะที่ทำให้โลกนี้วุ่นวาย แค่การเลือกที่รักก็จะแย่แล้วนะฮะแถมยังมีการชิงชังแบบอคติอีก มันจึงทำให้เกิดการดิ้นรนไขว่คว้าหาศักดิ์ศรีกันอย่างรุนแรง เพราะเราต่างต้องการที่จะถูกเลือกให้เป็นที่รัก ไม่ต้องการถูกชังอย่างแน่นอนใช่หรือเปล่าครับ จนเกิดเป็นการพึ่งพาวัตถุนิยมบ้างละเกิดการแย่งชิงอำนาจบ้างละโดยหวังจะทำให้ตัวเองเป็นที่นิยม จนทำให้เกิดความโลภ เกิดการคอร์รัปชัน เกิดการกดขี่เบียดเบียนกัน ซึ่งกฎแห่งกรรมก็พยายามห้ามปรามไม่ให้คนเราชิงชังรังเกียจกันมาตลอด ผมบอกได้เลย คนเราจะโลภเพื่อเอาเงินไปใช้อยู่ใช้กิน เพราะกลัวไม่พอใช้ มันก็ยังมีวันพอนะฮะ แต่ถ้าโลภแบบจะเอาไปเสริมศักดิ์ศรี เสริมความนิยม เสริมความโดดเด่น มันจะไม่มีทางพอเลยเพราะมันจะมีแต่ต้องการมากขึ้น ซึ่งปัญหาทั้งหมดนี้เริ่มมาจากการทำตัวของมนุษย์เองที่กระทำการเลือกที่รักมักที่ชังแค่นั้นเอง และท่านผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกันบ้างกับมีความคิดเห็นอย่างไร พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ใน EP หน้า และขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พัฒนาเนื้อหาต่อๆไปในอนาคต ขอบคุณครับ สวัสดีครับ